ค่ะ อีเวนต์ใหม่มาแล้ว เป็นยังไง ผิดหวังกันหรือเปล่า <laughs> เหมือนมีคนอยากให้อีเวนต์หัตถ์เทพมา แบบหัตถ์เทพมานะคะ แต่ก็ไม่มา ซายก็คิดว่ามันจะมาวันนี้ซะอีก หรือว่ามันจะรอให้เราครบไอ้พวกนี้ก่อนอะ ซึ่งมันเหลืออีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ <sighs> เบื่อ จี้อะไรก็ไม่รู้นะคะ มาดูก่อนละกันว่ามันมีอะไรมา ไม่เห็นมีรายละเอียดอะ จริงๆ จะเปิดมาตั้งหลายรอบมันดูแล้วมันก็ไม่เห็นมีอะ ต้องกดอะไรล่าสุดเหรอ นี่ก็ล่าสุดไง อ่ะเนี่ย มันมีแต่อันเนี้ยแสงแห่งเกียรติยศระดับสูง มันอยู่ในกล่องนะเลยเดี๋ยวมาดูตรง Event Item ก่อนละกัน อีเวนต์นี้นะคะ เป็นอีเวนต์ที่ชื่อว่า Lucky Number 9 Festival แต่ไม่ได้เป็นการนะคะ เขามาเป็นจี้ ซึ่งจี้นี้ก็จะมีทั้งสุ่มได้แล้วก็ สุ่มจากการเปิดอะ เปิดกล่องอะค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือการบวก มาดูกันว่าบวกได้อะไร แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าแลกได้อะไรมั่ง ถ้าอยากจะได้S บวกชัวร์ๆเนี่ย ต้องเป็นเลข 93 แล้วก็เลข 11 นะคะ ถ้าเป็น 2 ก็จะเป็น S ถึง S บวกสุ่มเอา ถ้า 3 คือ S 4 คือ 300,000 5 คือ 100,000 นะคะ ใครโทรมา หยุด ไม่รับนะคะ แหม ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน <laughs> ค่ะ ก็ มาดูว่า เดี๋ยวจะรวมยังไง ก็วิธีรวมก็คือ G B บวกกันทั้งหมด 2 อันนะคะ G B อะไรอะไรก็ได้ บวกให้ได้เลเวล 7 แล้วก็เอามารวมก็จะได้เลขนะคะ แต่ว่าเลขที่ได้อะสุ่มนะ ไซลองแล้วไซได้ ไซสุ่มได้เลข 5 มานะคะ แล้วก็สุ่มจี้เครื่องราง จี้เครื่องรางก็ ลดค่าสุ่มเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือสุ่มได้ B นะคะ <laughs> ล้อเล่นจริงๆ คราวนี้ได้ B น้อย แล้วก็ได้ A เยอะขึ้นนะคะ ร้านค้ามาดูซิ ร้านค้ามีอะไรให้เราบ้าง ร้าน ซื้อ 80 เพชร ได้สุ่มเลขฟรี แล้วก็ 6 อันนะคะ ได้ 6 อันเลย แล้วก็แสงฟ้า แล้วก็แสงแห่งเกียรติยศแบบใหม่ นี่ไง เครื่องรางใหม่ อนุสรณ์แห่งราชวงศ์ อนุสรณ์แห่งราชวงศ์เนี่ย คือตกเมืองเรา แล้วมันก็จะคูณ 2 นะคะ มันคูณแบบคูณไปเรื่อยๆหรือเปล่าอ่ะ มันเลยได้ยากขนาดนี้ อันนี้มันการ์ดอ่ะ ไม่ใช่จี้เครื่องรางอ่ะ ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ จริงๆ มันคูณไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ หรือเปล่า เพราะว่าถ้ามันไม่คูณไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะต่างอะไรกับเล็กซี่อ่ะ ซึ่งตกเมืองคนอื่นอ่ะ แล้วก็ได้คูณทุกแมปอ่ะ จริงปะ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะคะว่าจี้ตัวนี้มันเป็นยังไง อีเวนต์รายละเอียดก็ยังไม่มาใช่ไหม เหมือนจะยังไม่มาเนาะ ไม่มา ก็ อีเวนต์นี้ไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ รู้สึกผิดหวัง แต่ถ้า จี้ของเรา ถ้าจี้ไออนุสรณ์แห่งราชวงศ์คูณ2ไปเรื่อยๆ หมายถึงคูณ2ต่ออีกทีก็คูณ2เป็นคูณ4คูณ4เป็น8 8เป็น16 16เป็น32 32เป็น64อ่ะ บอกเลขเก่งใช่ไหมคะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็คงดีค่ะ แต่ ไม่รู้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ดูแล้วมันก็ไม่มีอะไร อันนี้ เดี๋ยวนะ ป้องกันสำเร็จ นี่มาดูคริสติน แล้วก็เฮนรี่นะคะ 9 ชั่วโมง แทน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 211 ห่วยแตกมาก ตอนนี้ที่ไซเคยทำได้เยอะสุดนะ คือคริสติน เฮนรี่ แล้วก็นานะ ได้ทั้งหมด 230 กว่าๆเลย ส่วน อันอื่นก็ตามมีตามเกิดค่ะ อันนี้ ถ้าใส่เฉพาะพวก dark ก็ได้กากเหมือนกัน <laughs> ไม่เพราะมันไม่เกี่ยวกันนะคะ ไม่ค่อยเข้าใจวิธีการคิดของมัน แต่ก็ไม่ได้หวังอยู่แล้วนะคะ ว่ามันจะได้เยอะได้อะไร เพราะซันก็รู้สึกว่า มันไม่คงไม่ให้เราง่ายๆหรอกวันละ200เพชรแหม200เพชรซื้อแพ็กการ์ดได้ตั้งอันหนึ่งจริงปะ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ถ้า ใคร รู้รายละเอียดอะไร ก็พิมพ์บอกกันใต้คลิปได้นะคะอ้อ จะขอความช่วยเหลืออีกอย่างหนึ่ง ถ้าใครมีเกม puzzle แนะนำเกม puzzle แบบพวก Candy Crush อะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากแนะนำมาหน่อยนะคะ เพราะว่าจะ เอาแท็บเล็ตให้แม่เล่น ให้แม่ไว้เล่นเกม ไม่รู้จะซื้อเกมอะไรให้เขาเอาไปเล่นถ้าแนะนำเป็นเกมซื้อก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นเกมพวก Candy Crush เนี่ยมันต้องรอหัวใจจากเพื่อนใช่ไหม แต่ถ้าเป็นเกมซื้อเนี่ยมันจะเล่นได้ตลอดเลย อย่างนั้นน่าจะโอเคสำหรับแม่มากกว่า เพราะว่าแม่เขาแบบ ไม่ค่อยเข้าใจวิธีการเล่นโซเชียลเท่าไหร่ค่ะ งั้นวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ